ครับสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับ CS Service เช่นเคยนะครับวันนี้ก็เป็นการบริการนอกสถานที่อีกแล้วนะครับ อันนี้ก็เตรียมอุปกรณ์นะครับ อันนี้ก็อุปกรณ์ติดตั้งของเรานะครับ นี่ก็ได้เป็น Toyota Hilux Vigo นะครับ ครับตอนนี้ก็จะเป็นการเติมอุปกรณ์ครับอุปกรณ์เราก็ไม่มีอะไรมากครับก็มีแค่นี้นะครับ ก็ไปเดินสาย กันเลยนะครับ ครับตอนนี้ก็เดินสายกล้องหน้าเสร็จนะครับสายชุดหน้าเสร็จนะครับเดินเก็บพรมนะครับ ลงมาตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสายกล้องหลังนะครับ อันนี้จะเดินไปสายข้างหลัง นะครับตอนนี้ก็ติดตั้งกล้องถอยเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่กล้องหลังนะครับ ครับแล้วก็เก็บเครื่องมือกันนะครับก็เสร็จแล้วประมาณ สิบแปดนาทีนะครับก็ติดตั้งสำเร็จนะครับ ครับตอนนี้ก็จะเป็นการตั้งกล้องถอยให้กับลูกค้านะครับ ครับต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการ
มองเห็นเนาะ
แนะนำวิธีใช้นะครับ
เป็นเส้นบอกระยะตามปกติ
ก็ถือว่าภารกิจของเราเสร็จนะครับ
ทีนี้มันจะขึ้นแบบ
ครับและนี่ก็เป็น Toyota นะครับเหมือนกันนะครับในคันนี้สีดำนะครับติดตั้งในสถานที่เลยนะครับ เดี๋ยวให้เจ้าของรถขยับออกมาพ่อครับขยับมาที่นี่ก็ได้เพราะผมเปิดประตูข้างนี้ได้นะครับ ครับผม นี่ก็ให้เจ้าของขยับออกมาสักหน่อยนะครับ ครับตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับแนะนำวิธีการใช้กับลูกค้านะครับ
ภาพนี้ก็ขึ้นอยู่กับ
เนื่องจากช่างไม่มีเวลารีวิวนะครับเนื่องจากลูกค้ารีบนะครับคันนี้ใช้เวลาติดตั้งประมาณสิบนาทีนะครับ